คลิกคลี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้อยู่กับผมพ่อใหญ่โอเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลิสเรื่อยเปื่อย Master Duel EP หนึ่งหนึ่งสาม วันนี้มาพร้อมกับ deck Elemental Hero Flame Wingman Kuriboh เป็น deck list ฮีโร่งบน้อยที่จัดมาเพื่อคนขี้เกียจรำเยอะแบบไอ้เจ้าของช่อง มีสไตล์การเล่นหลักๆก็คือการ summon Flame Wingman แปะเวท field หล่อๆและรอระเบิดไหลอีกฝ่ายด้วยคุริโบ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับ อันดับแรกก็มาเริ่มกันที่ Extra Deck กันก่อน Underworld Goddess of the Closed World Anaconda ใส่มาหนึ่งใบ Gobtech Fusion Nightmare Phoenix Super Star Slayer Typhon Sky Crisis Ballonet de Fleur Muddy Mud Dragon ใบนี้สามารถเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นตัวไหนก็ได้ ในช่วง main phase ถ้าเกิดว่าเราควบคุมการ์ดใบนี้ที่อัญเชิญ synchro ออกมา เราสามารถฟิวชั่นอัญเชิญ fusion monster จาก Extra Deck ได้ โดยใช้วัตถุดิบที่เราควบคุม และ Ace Monster ประจำ deck ของเราครับ Elemental Hero Flame Wingman Infernal Raid ใบนี้เรียกได้โดยใช้ monster Elemental Hero ที่มีธาตุต่างกัน สอง ตัว เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษได้เราสามารถ search การ์ดติดชื่อ Favorite จาก deck ขึ้นมือได้ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญฟิวชั่นโดยใช้มอนเหลือง เราสามารถสังเวยการ์ดนี้เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษ monster เวลเจ็ดหรือต่ำกว่า ที่ติดชื่อ Elemental Hero จาก Extra Deck ของเราได้ โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ Elemental Hero Shining Neos Wingman การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ด เมื่อใบนี้ special ออกมา เราสามารถทำลายการ์ดที่อีกฝ่ายควบคุม ตามจำนวนธาตุที่ต่างกันใน field ของเรา เมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster จาก battle ได้ เราสามารถยิง damage ไปหาอีกฝ่ายเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้น Destiny Hero Destroyer Phoenix Enforcer ใส่มาหนึ่งใบ Elemental Hero Sunrise monster ที่เราควบคุมพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สองร้อย ตามจำนวนธาตุที่ต่างกันใน field เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษสามารถ search Miracle Fusion จาก deck ขึ้นมือได้ และเอฟเฟกต์ถัดไปครับเมื่อมีการสั่งตีเกี่ยวพันกับ monster ที่ติดชื่อฮีโร่ที่เราควบคุม เราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบใน field ทำลายการ์ดใบนั้น Elemental Hero Brave Neos ใส่มาเผื่อได้ใช้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเปลี่ยนเป็นใบอื่นได้ก็เปลี่ยนเลยนะ Elemental Hero Neos Knight ใบนี้ก็เหมือนกันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ Elemental Hero Grand Merc ใส่มาเผื่อได้ใช้เมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster อีกฝ่ายจาก battle ได้ เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้เพื่อที่จะ special ออกมาแบบพิเศษ monster ติดชื่อ Elemental Hero Fusion Monster จาก Extra Deck โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ แต่การ์ดใบนั้นจะไม่สามารถตี monster ที่มีเลเวลเท่ากับหรือน้อยกว่าการ์ดใบนั้นได้ และปิดท้ายด้วย Elemental Hero Flame Wingman ใส่มาสองใบของโคตรดี เมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster อีกฝ่ายจาก battle ได้ เราจะสามารถยิง life point อีกฝ่ายเท่ากับพลังโจมตีการ์ดที่ถูกทำลายไป ใบนี้มี Pop Up Animation ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Main Deck นะครับ Favorite Contact อัญเชิญ Fusion Monster จาก Extra Deck ที่ติดคำว่า Hero อยู่ในวัตถุดิบการอัญเชิญ โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ โดยนำ monster ที่เป็นวัตถุดิบนั้นกลับเข้าไปไว้ใต้ deck ของเรา และเรียงตามลำดับ โดยใช้วัตถุดิบจากมือ field สุสาน หรือ Banish Zone ของเรา และถ้าการ์ดที่เรานำไปวางใต้ deck มีการ์ด Elemental Hero Neos ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถเอา monster ที่ถูก special ด้วยเอฟเฟกต์นี้กลับเข้า deck ได้ Forbidden Droplet ใส่มา สาม ใบ Sky Scrapper เมื่อ monster Elemental Hero ของเราสั่งตี monster ที่มีพลังโจมตีสูงกว่าตัวเอง การ์ดใบนั้นจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพัน point ในช่วงของการคำนวณ damage เท่านั้น Favorite Hero ในช่วงของ Start Battle Phase เราสามารถเอาการ์ดเวท field หนึ่งใบมาแปะโดยตรงจากมือหรือจาก deck ได้ ถ้าเราคุมเวทสนามอยู่ การ์ดที่ใบนี้สวมอยู่จะเพิ่มพลังโจมตีเท่ากับพลังป้องกันการ์ดใบนั้น และอีกฝ่ายจะไม่สามารถ target เป็นเป้าเอฟเฟกได้ และเอฟเฟกสุดท้ายครับ เมื่อ monster ที่การ์ดใบนี้สวมอยู่ทำลาย monster อีกฝ่ายจาก battle ได้ เราสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานไปเพื่อที่จะตีได้อีกรอบหนึ่ง E N Shuffle เอา monster ที่ติดชื่อ Elemental Hero ที่เราควบคุมกลับเข้าไปใน deck special monster ใบอื่นที่มีชื่อต่างกันที่ติดชื่อ Elemental Hero Triple Tactic Talent ใส่มาหนึ่งใบ Fusion Destiny เอามาเรียกเป็น ดี พี อี Sky Dice Scorcher ใส่มาสามใบ เลือก Elemental Hero Fusion Monster ที่เราควบคุม หลังจากนั้นทำลายการ์ด monster อีกฝ่ายทุกตัวเท่าที่จะทำได้ ที่มีพลังโจมตีสูงกว่าการ์ดที่เราเลือกไป หลังจากนั้นยิง life point อีกฝ่ายเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นสูงสุดของ monster ที่ถูกทำลายไป แต่ถ้าเรามี Sky Scrapper ใน field damage ที่จะส่งไปหาอีกฝ่ายจะเท่ากับผลรวมของพลังโจมตีตั้งต้นแทน E Emergency Call Effect ก็คือ Search Elemental Hero จาก deck ขึ้นมือได้ Pot of Avarice ใส่มาหนึ่งใบ Miracle Fusion ทำฟิวชั่นโดยใช้มอนจากหลุมของเราฟิวชั่นใส่มาสามใบ Elemental Hero Spirit of Neos ใส่มาสามใบ เอฟเฟกก็คือเมื่ออีกฝ่ายตีเราสามารถ special การ์ดใบนี้จากมือออกมานอนยิ้มได้ และการ์ดใบนี้จะไม่ตายจาก battle ถ้าการ์ดใบนี้ special ออกมาสามารถ search fusion หรือการ์ดเวทกับดักที่ติดชื่อ Elemental Hero จาก deck ได้ในช่วงของ main phase สามารถสับการ์ดใบนี้เข้า deck เพื่อที่จะ special ออกมาแบบพิเศษ Elemental Hero ที่เป็นมอนเหลืองจาก deck และ monster ที่โหดที่สุดใน deck นี้ครับฮาเนคุริโบเลเวลหกสามารถอัญเชิญจากสุสานหรือจากมือได้โดยการ remove monster ที่เป็น Elemental Hero Fusion Monster จากสุสานหรือจาก field เมื่ออีกฝ่ายสั่งตีหรือสั่งใช้งาน Effect Monster เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้เพื่อทำลายการ์ดใบนั้น และทำ damage ให้กับอีกฝ่ายเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดที่เพิ่งจะทำลายไป Destiny Hero Dasher ใส่มาเป็นวัตถุดิบอัญเชิญ ดี พี อี ในช่วงของ Draw Phase ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานถ้าเราจั่วได้ monster เราสามารถ special ออกมาได้เลย Elemental Hero Liquid Soldier เมื่อการ์ดใบนี้ normal ออกมาเราสามารถเลือก monster เวลสี่หรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Hero จากสุสานของเรา special ออกมาแบบพิเศษ เอฟเฟกต์ถัดไปก็คือถ้าใบนี้ถูกนำไปเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นและตกลงสุสานเราจะได้จั่วการ์ดสองใบ หลังจากนั้นทิ้งการ์ดหนึ่งใบ Elemental Hero Blaze Man เมื่อการ์ดใบนี้ normal ออกมาหรือ special ออกมา เราจะได้ search การ์ดเวทฟิวชั่นจาก deck ขึ้นมือ เราสามารถโม่การ์ดหนึ่งใบที่ติดชื่อ Elemental Hero จาก deck ของเราธาตุพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้จะเท่ากับการ์ดที่เราเพิ่งจะส่งลงสุสานไป น้องอุระระใส่มาสามใบ แม็กซี่ใส่มาสามใบ Burst Lady เวอร์ชันเซนเซอร์ขัดใจชิบหายใส่มาหนึ่งใบเฟเทอร์แมนหลังจากนี้จะเป็นการ duel ห้าตาติดครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเกมนี้อีกฝ่ายก็ได้เริ่มก่อนครับ เปิดด้วย Opening of the Spirit Gate search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือและ Normal เป็น Dark Beckoning Beast search หนึ่งใบเป็น Dark Summoning Beast และทำการสังเวยครับ เรียกออกมาเป็น Dark Summoning Beast เราก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Maxi กันไป อีกฝ่ายก็อัญเชิญแบบพิเศษจาก deck ครับเป็น Raviel Lord of Phantasm เข้าสู่ turn ของเราครับทีนี้ทำการเรียกออกมาเป็น Blaze Man ใช้เอฟเฟกของ Blaze Man อีกฝ่ายก็ขึ้น chain ที่หนึ่งครับเป็นราวิเอลเราก็ search เป็นการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือ และทำการเปิดด้วยฟิวชั่นครับ ใช้ Elemental Hero Neos กับ Blaze Man เป็นวัตถุดิบเรียกออกมาเป็น Elemental Hero Sunrise สั่งใช้งานเอฟเฟกของ Sunrise search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Miracle Fusion และเปิดด้วย Miracle Fusion ครับ เรียกออกมาเป็น Ace Monster ประจำ deck Elemental Hero Flame Wingman Infernal Raid search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Favorite Hero และสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Infernal Raid อีกรอบหนึ่งทำการสังเวยตัวเองครับ เพื่อเรียกออกมาเป็น Elemental Hero Flame Wingman Version Original แปะเวทสวมใส่เป็น Favorite Hero และเข้าสู่ Battle Phase ครับ แปะ Sky Scrapper และสั่งตีด้วย Elemental Hero ในขณะนั้นเราก็ขึ้น chain ที่ หนึ่ง เป็น Sunrise อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่ สอง เป็น Yubel Spirit และใช้เอฟเฟกของ Yubel Spirit search การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบเราก็ขัดด้วยน้องอุระระ และ chain ที่ สาม ก็กระโดดขึ้นมาเป็น monster เวลหนึ่งและเมื่อ Yubel Spirit ถูกทำลาย Yubel เวอร์ชัน Original ก็จะถูกเรียกออกมา เราก็ยังคงเล็งตีไปที่ราวิเอลเหมือนเดิม พร้อมกับยิง damage ไปหาอีกฝ่าย สี่พัน point แบบตึงๆ และตีต่อครับด้วยเอฟเฟกของ Favorite Hero และตีด้วย Sunrise เข้าสู่ main phase ที่ สอง ก็เอาการ์ดสองใบใน field เราไปขึ้นเป็นเวอร์เตอนาคอนดาเพื่อที่จะเรียกออกมาเป็น ดี พี อี ครับจ่าย text เป็น Fusion Destiny โม่สองใบเป็นวัตถุดิบ เรียกออกมาเป็น Destiny Hero Destroyer Phoenix Enforcer ตามด้วย Pot of Avarice เตะการ์ดห้าใบกับ deck แล้วก็จั่วการ์ดสองใบจบ turn กันไปเลย เข้าสู่ turn อีกฝ่าย เปิดด้วยการ์ดเวลหนึ่งครับ special ออกมาแบบพิเศษเป็น Spirit of Yubel เราก็ขัดในทันทีทันใด ไม่อยากให้อีกฝ่ายเขา search การ์ดเวทกับดักขึ้นมือ สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ Dark Summoning Beast ครับ search เป็นฮาร์มอนและเข้าสู่ Battle Phase ครับ ตีมาทำไมตีมามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่กูขอบคุณมึงมากนะเพื่อน เราก็ทำการ special ออกมาแบบพิเศษเป็น Elemental Hero Spirit of Neos เพื่อที่จะ search หนึ่งใบขึ้นมือ และสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Destroyer Phoenix ในช่วง End Phase ครับ เล็งยิงไปที่ Spirit of Yubel และอีกฝ่ายก็จะใช้เอฟเฟกต์ของ Yubel special ออกมาอีกตัวเป็น Yubel จากมือ และ Yubel ก็จะเหลือแค่ใบเดียวใน field อีกฝ่ายครับ เพราะมันจำเป็นต้องมีการ์ดไว้บูชายัญ เข้าสู่ turn ที่ สี่ ของเราครับ อีกฝ่ายปาด้วยแม็กซี่แต่ไม่เป็นไรครับพี่ เราก็ทำการเรียกออกมาเป็นลิงห้าครับ เป็นน้อง Underworld Goddess of the Closed World Animation สวยสดงดงาม และเรียกออกมาเป็นเฟเทอร์แมนตีด้วยน้อง Underworld ทะลุไป สามพัน point ครับ และจบเกมด้วยเฟเทอร์แมนแบบตึงๆ จบแล้วครับเกมหนึ่ง และเข้าสู่เกมที่ สอง ครับ รอบนี้ทอยได้หัวแต่ด้วยความเป็นคนดีของเราก็เลยเลือกที่จะให้อีกฝ่ายเขาเริ่มก่อน ปรากฏว่าอีกฝ่ายก็ไม่ทำการรำแต่อย่างใดครับ สงสัยจะระแวงว่า เอ้ย ไอเชียนี่แม่งเล่น deck นามูรอนหรือเปล่า กรุงศรียังไม่สิ้นคนดีนะครับเนี่ย ใน turn นี้เราก็เปิดด้วยฟิวชั่นครับ เรียกออกมาเป็นซันไรใช้เอฟเฟกต์ของซันไรและ block chain ด้วย Elemental Hero Liquid Soldier กันในทันทีทันใด อีกฝ่ายก็คัดด้วยน้องอุระระกันไป เรียกได้ว่าเป็นมือที่ค่อนข้างว้าวอูสกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี Liquid Soldier combo เราจะใช้ไม่ได้ เปิดด้วย Miracle Fusion ครับ เรียกออกมาเป็น Infernal Rage Flame Wingman search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น h a n e Kuribo เลเวล หก ลูกพ่อและทำการสังเวยครับ เรียกออกมาเป็น Elemental Hero Original และเรียกออกมาเป็น Flame Wingman จีนแดงทำการแปะเป็น Favorite Hero และเข้าสู่ Battle Phase ครับ สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Favorite Hero แปะเวทฟิลเป็น Sky Scrapper และตีด้วย Kuriboh Wingman ตามด้วย Sunrise ครับ และตามด้วย Flame Wingman life point อีกฝ่ายเหลือแค่ เจ็ดร้อย point เท่านั้น ภูมิใจมากครับเกมนี้รังแกคนไม่มีทางสู้ อีกฝ่ายก็เตรียมตัวสวนเราครับ เปิดด้วย Cyber Emergency เรียกออกมาเป็น Cyber Dragon Core search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือเป็น Cyber Dark Realm แล้วยังไงต่อครับพี่ทำการแปะเป็น Cyber Dark Realm เราก็กดดันอีกฝ่ายด้วยแม็กซีกันไปครับ และอีกฝ่ายก็คัดด้วย Called by the Grave ครับจังหวะนี้เราก็ต้องขอบคุณอีกฝ่ายครับที่มึงใช้ Called by the Grave ไปก่อน ไม่งั้นเราอาจจะซวยเอาได้นะครับ จากนั้นเขาก็ทำการ normal เป็น Cyber Dark Chimera ทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Chimera เราก็ไม่รอช้าสังเวยคุริโบลูกพ่อเพื่อที่จะ ยิง damage โดยตรงไปที่ life point อีกฝ่ายทะลุไป แปดร้อย point ครับอีกฝ่ายก็ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจด้วยการ์ดที่โหดที่สุดในบล็อกใหม่นี้ และเข้าสู่เกมที่ สาม ของเราครับด้วยความใจดีเราก็ต่อให้อีกฝ่ายเขาเริ่มก่อนครับเราก็เรียกเป็น Planet Pathfinder search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Kashtira เวทฟิลแปะเป็นเวทฟิล Kashtira search หนึ่งใบขึ้นมือเป็นยูนิคอร์นดูทรงแล้วเหมือนเราจะต่อให้อีกฝ่ายเกินไปนะครับเรียกออกมาเป็นยูนิคอร์น search หนึ่งใบเป็นตีโอซิสและทำการเปิดด้วยแคสติล่าเบิร์ดตามด้วยแคสติล่าตีโอซิส special ออกมาแบบพิเศษเป็นแคสติล่าเฟนเลียสั่งใช้งานเฟนเลีย search หนึ่งใบขึ้นมือเป็นไรส์ฮาร์ดและ special ออกมาเป็นไรส์ฮาร์ดจากนั้นนำไปขึ้นเป็นเอ็กซิสแคสติล่าแชงกิไอล่ารีมูฟหนึ่งใบเพื่อที่จะ move top deck เราสามใบ จากนั้นก็สัมผัสได้ถึงความบรรลัยอีกฝ่ายล็อกโซนของเรา และสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Big Bang ครับ special ออกมาแบบพิเศษเป็นแคสติล่าเฟนเลียจากนั้นเอาไอไลส์ฮาร์ดไปขึ้นเป็นอไลส์ฮาร์ดเข้าสู่ turn ที่ สอง ของเราครับ อีกฝ่าย special ออกมาแบบพิเศษเป็นออก้าและยูนิคอร์นเราก็เปิดด้วย Emergency Call search Neos จาก deck ขึ้นมือครับและหลังจากนั้นเรียกออกมาเป็นเบลสแมนสั่งใช้งานเบลสแมน search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Polymerization เอฟเฟกของ Kashtira Unicorn ก็เกิดผล การ์ดที่อีกฝ่ายรีมูฟไปก็คือ ดี พี อี นั่นเอง และเอฟเฟกของแชงกีไอล่าก็ทำงานทำการล็อกโซนของเราไปหนึ่งโซน และทำการสอย monster ของเราออกจากเกมไปด้วยเอฟเฟกของ Pressure Planet เราก็ไม่น้อยหน้าอีกฝ่ายครับ เปิดด้วย Polymerization เรียกออกมาเป็น Elemental Hero Sunrise เรียกออกมาด้วยความสิ้นหวังครับ สั่งใช้งานเอฟเฟกของ Sunrise search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Miracle Fusion อีกฝ่ายก็สั่งใช้งานเอฟเฟกของ Arise Heart ทำการ Remove แบบคว่ำไปที่ Sunrise ของเรา คนดูบอกมึงกดยอมเถอะพี่ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะรอด
A few moments later.
กดยอมสิครับรออะไร สวัสดีเกมสี่ครับ รอบนี้เราไม่อยากให้อีกฝ่ายเริ่มก่อนแล้วครับ กลัวเจอบอร์ดโหดๆแบบเกมที่แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะเริ่มก่อนอีกฝ่าย ใช้เป็น Emergency Call Search หนึ่งใบและ Normal เป็น Blaze Man สั่งใช้งาน Effect ทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Polymerization และทำการเปิดด้วย Polymerization นำฮาเนคุริโบเลเวลหกลูกพ่อพร้อมกับ Blaze Man เรียกออกมาเป็น Elemental Hero Sunrise search เป็น Miracle Fusion แต่ยังก่อนจบ turn แต่เพียงเท่านี้แปะเป็น Sky Scrapper และ deck ที่เราเจอนี่ก็ค่อนข้างที่จะว้าวอูสกันเลยทีเดียว อีกฝ่ายเล่นเป็น deck Dragon Link ครับทำการ special monster กันอย่างรัวๆและเหมือนจะขึ้นเป็น ace monster ประจำ deck โบเลลโหลด Furious Dragon เปิดด้วยโบเลล Regenerator ทำการสอย monster ใน field ของเรา เรียกเป็น Double Disruptor Dragon และแปรเวท field เป็น Boot Sector Launch special monster ออกมาแบบพิเศษอีก สอง ตัวครับเวนจริงๆ เห็นอีกฝ่ายรำหนักขนาดนี้ใครเห็นก็ว่าตายเรียกออกมาเป็น Twin Triangle Dragon และทำการจ่าย point ไปห ห้าร้อย ครับ special ออกมาแบบพิเศษจากนั้นนำไปขึ้นเป็นลิงก์สองกันต่อไปเป็น Dillingerous Dragon และนำการ์ดสามใบไปขึ้นเป็นลิงก์ห้าครับจังหวะนี้ตีด้วยโบเลเลนดราก้อนเราก็ไม่รอช้าเรียกออกมาแบบพิเศษเป็น Elemental Hero Spirit of Neos ใช้เอฟเฟกต์ search หนึ่งใบขึ้นมือแต่ search ไม่ติดครับเวนจริงๆเพราะโดน negate ด้วยโบเลเลนดราก้อน special ออกมาอีกหนึ่งตัวครับและอีกฝ่ายก็จบ turn กันไปเลยในช่วง turn ที่สามนี้เราก็จั่วได้เป็น Liquid Soldier ทำการเรียกออกมาครับเป็น Liquid Soldier อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าขัดในทันทีทันใดด้วยโบเลเลนดราก้อนเราก็เลยต้องอด special กันไปครับเปิดด้วย Spirit Neos เพื่อที่จะเรียกมอนเหลืองออกมาจาก deck แต่เขาก็ขึ้น chain ที่สองในทันทีทันใดครับเล็งยิงมาที่ Neos Spirit ของเราช่างเป็น play ที่สิ้นหวังเหลือเกินอีกฝ่ายก็ special ออกมาครับเป็น Double Disruptor Dragon เราก็เปิดด้วย Miracle Fusion ครับถึงแม้จะไม่มีมอนเหลืองเราก็ยังจะเรียกออกมาเหมือนเดิมเป็น Flame Wingman ใช้เอฟเฟกต์ Flame Wingman Infernal Rage search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Favorite Hero ปั๊มพลังให้กับ Flame Wingman ของเราส่งไปตีโบเลเลนดราก้อนแต่มันก็ไม่ตายแต่อย่างใดและย้ำไปอีกทีครับด้วย Liquid Soldier คุริโบเก็บไว้ก่อนโหดเกินไปไม่ต้องตีนะลูกและเข้าสู่ main phase สองครับเรียกออกมาเป็นเวอร์เต้อนาคอนดาทำการก๊อปเทค Fusion Destiny เรียกออกมาเป็น ดี พี อี เปิดด้วย ดี พี อี ทำลายเวอร์เต้อนาคอนดากับเวท field ของอีกฝ่ายแล้วก็ใช้เป็น Pot of Avarice เตะ monster ห้าใบกลับเข้าไปใน deck และจั่วการ์ดสองใบครับจั่วได้เป็นแม็กซีกับ Forbidden Droplet และเข้าสู่ turn ที่สี่ของอีกฝ่ายครับเขาก็เปิดด้วย Squib Door เลือก monster ติดชื่อ Rocket ทำลายการ์ดใบนั้นและจั่วสองใบจากนั้นสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ Disruptor Dragon special ออกมาแบบพิเศษนำการ์ดสองใบไปขึ้นเป็น Link Booster Dragon เปิดด้วย Auto Rocket Dragon เอฟเฟกต์ก็คือช่วยในการทำลายการ์ดเวทใน field ของเราเราก็ขึ้นเป็น chain สามในทันทีทันใดครับด้วยเอฟเฟกต์ของ ดี พี อี อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น chain ที่สี่ด้วยโบเลเลนดราก้อนในช็อตนี้ใครเห็นก็ต้องบอกว่าพี่มึงต้องเปิด Forbidden Droplet แล้วไม่งั้นมึงเจ๊งแน่นอนผมอยากเปิดครับแต่ลืมไปว่าเอฟเฟกต์ของโบเลเลนดราก้อนแม่ง chain สวนไม่ได้ด้วยเหตุฉะนี้ Forbidden Droplet ของเราจึงต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจและไม่มีประโยชน์ในช่วง Battle Phase นี้อีกฝ่ายก็ตีมาด้วย Booster Dragon เราก็ขัดในทันทีทันใดด้วยการ์ดที่โหดที่สุดใน deck ของเราครับและเอฟเฟกต์ของ Booster Dragon ก็ถูกสั่งใช้งานอัญเชิญออกมาแบบพิเศษเป็น Double Disruptor Dragon และ ดี พี อี เราก็เจ๊งด้วย Borrelend Dragon จากนั้นอีกฝ่ายก็ตีมาด้วย Double Disruptor Dragon เราก็ special ออกมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของ Spirit of Neos แต่ก็โดนทำลายด้วย Borrelend Furious Dragon ของอีกฝ่าย life point เหลืออยู่แค่ สองพัน point เท่านั้นและในช่วง end phase นี้ความสิ้นหวังก็ยังไม่จบลงแต่อย่างใดอีกฝ่าย special ออกมาแบบพิเศษเป็น Exploder Rocket Dragon เอฟเฟกต์ก็คือถ้า link monster target การ์ดใบนี้เราสามารถทำลายการ์ดใบนี้หลังจากนั้นผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะได้รับ damage สอ พัน และเป็น turn ที่ ห้า ของเราครับ รอบนี้เป็นไฟบังคับ เราจำเป็นจะต้องเปิดด้วย Forbidden Droplet เพื่อที่จะยับยั้งเอฟเฟกต์ทุกสิ่งอย่างของอีกฝ่ายครับ เรียบร้อยครับ Triple Negate Monster ทั้ง field ของอีกฝ่าย ในช่วง standby phase นี้ก็เรียกออกมาเป็น ดี พี อี เปิดด้วย b o l e Road Furious Dragon ครับ แต่มันก็ไม่เป็นผลอะไรกับเรา ในช่วง main phase นี้ก็เรียกเป็น Liquid Soldier special ออกมาแบบพิเศษเป็น Elemental Hero Blaze Man สั่งใช้งาน Blaze Man โม่การ์ดหนึ่งใบเป็นมอนเหลือง จากนั้นก็ทำการฟิวชั่นครับ เรียกออกมาเป็น Elemental Hero Flame Wingman Infernal Rage ใช้ Infernal Rage search หนึ่งใบขึ้นมือและทำการแปะเป็น Favorite Hero แต่ไม่ได้เล็งไปที่ Flame Wingman นะครับ เล็งไปที่ ดี พี อี เพราะมันดูมีประโยชน์มากกว่า และเข้าสู่ Battle Phase ครับ ตีด้วย ดี พี อี ทะลุไป สี่พันหกร้อย point ครับ และเข้าสู่เกมที่ ห้า ครับ รอบนี้เราได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายครับ มือก็มันสุดยอดมาก จั่วได้เป็นการ์ดที่โหดที่สุดใน deck สองใบครับ เราก็ไม่รอช้าจบ turn กันไปเลย เพื่อเป็นการต่อให้อีกฝ่าย ใน turn ที่ สอง นี้อีกฝ่ายเขาก็เรียกออกมาเป็น Machina Fortress เรียกเป็น Flying Pegasus Railroad special ออกมาแบบพิเศษเป็น monster เผาเครื่องจากเวลสิบครับทำการขึ้น Xyz เป็นปืนใหญ่ Neo Armstrong Psycho Jet Armstrong เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย ถอดวัตถุดิบ Xyz หนึ่งใบเพื่อยิง life point เรามา สองพัน point ครับ และหลังจากนั้นก็นำไป rank up Xyz กันอีกรอบหนึ่ง เรียกเป็นปืนใหญ่ Neo Armstrong Psycho Jet Armstrong เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ยอีกตัวครับ ถอดวัตถุดิบ Xyz หนึ่งใบปั๊มพลังเป็น หกพัน เข้าสู่ Battle Phase ตีมาที่เราโดยตรง เจ๋งครับเกมนี้ จบแล้วครับกับ deck คุริโบเฟมวิงแมนของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะ support ช่องของเราก็มีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ มาพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้ เครดิตต้นคลิป และสิทธิการดู list เรื่อยเปื่อยก่อนชาวบ้าน ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck ฮีโร่เฟมวิงแมนคุริโบก็อตชาเป็น duel ที่สนุกมากเลยเต็มสิบ